สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องชาเขียวมะนาว Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้อาเปาได้ของฝากด้วยแหละ ได้มาจากหัวหน้าท่านหนึ่ง เอามะไฟมาฝากนะคะทุกคน มะไฟกับมะละไมคนละแบบกันเนาะเนี่ย คือเขาจะออกเปรี้ยวๆหน่อยนึงเนาะ ถ้าละไมเขาจะหวานใช่ไหมทุกคน แต่อันนี้จะออกอมเปรี้ยว หวานๆอมเปรี้ยวนะคะทุกคน เห็นไหม เขาจะเปรี้ยวอ่ะทุกคน ว้าย ต้องกินคู่กับน้ำพริกหรือเปล่า เมื่อเช้าทานข้าวไปเห็นไหมคะ โหลดคลิปแต่ละคลิปคลิปช้ามากๆเลยว่าจะโหลดทานข้าวด้วยก็ไม่ได้โหลด เพราะเมื่อเช้าเปาทำกะเพราเนื้อสับ แล้วก็เนื้อย่างแดดเดียว ตอนแรกเดิมทีว่าจะทำแดดเดียวไปฝากให้ลูกชาย แต่พอดีเมื่อวานลูกชายผ่าฟันคุดก็เลยงดการทานอาหารที่เป็นแข็งๆ 2 สัปดาห์ ก็เลยไม่ได้เอาไปฝากก็เลยทานเองเลย <laughs> วันนี้ไม่มีฝนนะคะทุกคนฟ้าโปร่งนะคะ แดดร้อนๆ ตอนนี้เปาก็ปั่นผ้าไว้ เมื่อวานเปาลงมะขามหวานที่ทานเขาเสร็จแล้วก็เอาเมล็ดเขาหว่านลงแล้วเขาก็เป็นต้นกล้าขึ้นมาอาเปาก็นำเขาไปลงหลุมเรียบร้อยแล้ว และทีนี้ วันนี้ฝนไม่มีนะคะทุกคนแดดจ้าเลย ร้อนด้วยอบอ้าวแล้วตอนเนี้ย แต่ลักษณะบรรยากาศแบบนี้ทางอีสานเขาจะบอกว่าถ้าฝนตกแล้วอบอ้าวฝนมันเห็ดจะออกใช่ไหมทุกคน โหลดแต่ละคลิปเนี่ยอาเปาใช้เวลามากๆเลยทุกคนอาเปาอยากทำรัวๆรัวๆหลายคลิปคลิปคลิปลงรัวๆนะแต่มันไม่ได้อะกินอีกลูกที่สองน้ำลายไหลเลยทีเดียว <laughs> พักนี้ FC ไม่ค่อยเข้ามาเลยอาเปาก็เริ่มจะท้อแล้วอะทุกคนอาเปาต้องไปต่อหรือว่าต้องหยุดแค่นี้คะทุกคน คือมันไม่โอเคเท่าไหร่อะเนาะกว่าจะได้แต่ละวิวกว่าจะได้แต่ละยอดไลค์อย่างเงี้ยโอ้ยต้องทานเขาตอนที่แบบว่าเรากำลังแห้งๆอะเนาะ คนเราอะนะ ถ้ารู้จุดมุ่งหมายแล้วก็สู้ได้นะทุกคนว่าไหม แต่ถ้าสู้ไปแล้วไม่มีจุดมุ่งหมายมันก็ถอดใจอะทุกคน มันก็ไม่ได้อยากจะเดินต่อเลย เพราะว่ามันยังไงอะ จากปกติเมื่อก่อนอาเปาไม่ได้ทำช่องนะทุกคน อาเปาจะเข้าไปคลุกอยู่แต่กับเพจชมรมพระต่างๆ แต่ตรงนั้นมันก็มีสิทธิ์นะ คือวันปิด วันไม่ได้ปิดมั่ง แต่ถึงไม่ได้ปิดทุกวัน แต่มันก็ได้ปิดอะ แต่พออาเปามาทำช่องปุ๊บเนี่ย คือมันขาดหายไปเลยอะ เราไม่ได้เข้าไปตรงนั้นเต็ม 100% เหมือนเดิมอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นขาดๆอะไรไปเลยอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็คิดว่ามันจะมาทดแทนจุดที่เราละปล่อยออกมาอย่างเงี้ย ถอยออกมาอย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าแฟนคลับไม่ผลักไม่ดันไม่ช่วย เราก็ไม่สามารถที่จะเติบโตได้กับการทำช่องนะทุกคน ถ้าตราบใดที่ FC เข้ามาช่วยแล้วก็เข้ามากดติดตามเข้ามาดูยอดวิวของเรามันก็จะอัพอัพอัพทุกวัน แต่ถ้า FC ไม่ได้มาเข้ามาชมแล้วก็เขาไม่กดติดตาม แล้วก็มันหยุดนิ่ง หรือว่ามันนิดเดียวอะไรเงี้ย มันก็ไม่ work นะคะสำหรับการทำช่อง เข้าใจความรู้สึกถึงซึ้งแล้วตอนนี้ว่ากว่าจะเติบโตมาเป็นคำว่าช่อง YouTube เนี่ยแต่ละช่องเนี่ย มันไม่ได้ง่ายเลย ถ้าไม่มีโอกาสตัวนั้นเข้ามา แล้วเปาก็จะพยายามให้ถึงที่สุดจนกว่าที่จะไม่หรอก แต่เปาก็จะทำให้ได้อาเปาจะทำให้ได้เหมือนทุกๆคนเท่าที่เขาทำได้นะทุกคน ก็ยังไงก็ฝาก FC ทุกท่านเป็นกำลังใจให้อาเปาด้วยนะคะ ใครที่ติดตามอยู่แล้วก็อย่าทิ้งกันไปนะ คนไหนที่ยังไม่ติดตามก็เข้ามาติดตามได้นะคะ ทุกคนกดติดตามอาเปาด้วยนะ คลิปนี้อาเปาก็ไม่ได้คุยยาว ก็ออกมาพูดธรรมดาธรรมดานี่แหละ วันนี้ก็มีแค่พี่เขาเอาหม้อไฟมาฝากเนาะ ก็ที่จริงอาเปาอยากทำคลิปทุกคลิปทุกการเคลื่อนไหวของการเคลื่อนไหวของอาเปาเลยนะ แต่เราทำไปแล้วอะกว่าจะอัปโหลดเสร็จแล้วทำไปก็ไม่มีคนกดดูอะไรอย่างเงี้ย มันก็ท้อ มันก็ถอดใจนะทุกคน แต่ยังไงก็ฝาก FC ทุกท่านเป็นกำลังใจให้อาเปาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามอาเปาด้วยนะคะ เพื่อให้อาเปามีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้อาเปาก็ขอจบคลิปไปแล้วนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ